หันหลังได้เลยหันหลัง ขออนุญาตคุณป้าลงคลิป ในโซเชียลเป็นวิทยาทานนะ อ้าว ไปทำให้ปอบงูเจ้ากรรมทั้งหมดนะ มีติดบนด้วยเนี่ย
หนูเหรอคะ
ไปชำระหนี้สงฆ์ วัดไหนก็ได้นะให้ครบพันนะ ทำทีละ100 200บอกว่าอุทิศอะไรอะเมื่อกี้จำได้ไหม
เมื่อกี้ ปอบ
บอกงูแล้วว่าขอ
แล้วก็ติดบน
แก้บนด้วยพูดแค่นั้นอ่ะ
ค่ะ
อ้าว เดินดูโล่งยัง
ค่ะ
ดีไหม
มือค่ะ
โล่งยัง
มือมันยัง
หลังอ่ะโล่งยัง
โล่ง
มือก็ค่อยไปทำก่อนไปทำบุญก่อน นะ อ้าว สร้อยไหมผมนะ